สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะมาแนะนำตัวเครื่องปรับแรงดันไฟอัตโนมัตินะครับ ของ cbc ซึ่งผมใช้อยู่ สอง รุ่นนะครับ รุ่น สิบ กิโลวัตต์กับรุ่น สาม กิโลวัตต์เดี๋ยวเราไปดูว่าจุดเด่นของตัวเครื่องนี้เป็นยังไงนะครับ อันดับแรกตัวนี้จะเป็นห้องขุดซึ่งจะเสียงดังนะครับนี่ผมเปิดประตูเข้าไปจะเสียงดังนะฮะเพราะฉะนั้นผมจะพาไปดูก่อนแต่ว่า จะยังไม่พูดอะไรเยอะนะครับเพราะว่าเสียงมันรบกวน แล้วผมออกมานอกห้องตัวนี้ก็ค่อยอธิบายอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวเรามาดูข้างใน ตัวนี้เป็นรุ่น สิบ เค นะ ตัวนี้สังเกตนะครับไฟ Input มา สองร้อยสี่สิบ Output ออก สองร้อยยี่สิบสาม นิ่งมาก นะส่วนอีกตัวหนึ่งอันนี้ผมก็ใช้ cbc นะ Input มา สองร้อยยี่สิบเจ็ด ออก สองร้อยยี่สิบเอ็ด ก็ค่อนข้างนิ่งนะครับจะใกล้เคียง สองร้อยยี่สิบ ตัวนี้ผมใช้ไฟ สาม เฟส ผมจะแยกแต่ละเฟสเห็นไหม ตัวเล็กเนี่ยตัวนี้ขนาด สาม เค นะตัวเล็ก ผมต่อเข้าเฟส A นะครับ ส่วนตัวใหญ่ ตัวนี้ขนาด สิบ เค นะครับตัว สิบ เค ผมต่อเข้าไฟเฟส B ทีนี้นะครับคุณจะสังเกตนะว่าไฟแต่ละเฟสของผมเนี่ย Input ไฟที่มันเข้ามานะแรงดันไฟมันไม่เท่ากัน อย่างตัวนี้มันเข้ามาประมาณ สองร้อยยี่สิบ ปลายๆส่วนตัวนี้เข้ามา สองร้อยสามสิบ ปลายๆ ครับมันต่างกันอยู่นิดหน่อยนะเดี๋ยวออกมาทีนี้มันเสียงดังนะครับ ร้อนด้วย ผมไม่ได้ใช้แอร์นะฮะ ผมใช้แค่พัดลม ทีนี้อธิบายเพิ่ม ตัว cbc นะครับยี่ห้อนี้จริงผมก็ใช้มา สองสาม ยี่ห้อ ยี่ห้อนี้ค่อนข้างนิ่งนะเรื่องของไฟไม่ว่าไฟจะตกหรือเกินไปเยอะๆมันก็ยังคงปรับแรงดันให้อยู่ที่ประมาณ สองร้อยยี่สิบ บวกลบแค่นิดหน่อยแค่ สามเปอร์เซ็นต์ เท่าที่ผมดูนะครับยังไม่มีเคสที่มันบวกลบจนน่าเกลียด ไม่เหมือนบางรุ่นนะครับผมจะไม่ระบุรุ่นก็แล้วกันบางรุ่นบวกลบไปไกลมากบวกกันไป สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็ค่อนข้าง อันตรายกับตัวเครื่องใช้ไฟฟ้าของเรา ซึ่งหลักๆก็จะเป็นพวกเครื่องขุดนะครับที่ผมใช้งานอยู่ ก็แนะนำนะครับ cbc ถ้าเป็นรุ่นตัวใหญ่ สิบ เค เนี่ยอย่างตัว สิบ เค ที่เห็นอยู่ตรงหน้านี้นะครับราคาประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน ส่วนตัวเล็กรุ่นที่หลบอยู่มุมนั่นนะ ตัวเล็กขนาด สาม เค สาม สาม เค มันก็ไม่ได้เยอะนะครับกล่อง <laughs> สามกล่องก็หมดละนะ เอ่อ สาม เค นี่ตัวละ สี่พัน นะครับ สี่พัน กว่าๆโอเคนะครับเพื่อนๆก็ลองพิจารณาดูนะฮะเผื่อใครกำลังมองหาเครื่องปรับแดงแรงดันไฟ นะมันจะมีปุ่มให้กดด้วยนะเพิ่มแรงดันสำหรับพวกที่เป็นปั๊มน้ำ เป็นมอเตอร์ก็จะมีสวิตช์ให้เรากดสวิตช์อยู่ด้านหน้านะครับ โอเคนะครับผมก็จบการรีวิวเท่านี้ถ้าใครสนใจก็ติดต่อซื้อที่เพจเขาได้นะครับ cbc International นะครับ cbc ค้นใน Lazada Shopee ก็มีหรือจะซื้อที่เพจเขาโดยตรงก็ได้ ก็ขนาดกระทัดรัดนะไม่ได้ใหญ่เกิน แต่หนักนะครับ เห็นตัวเล็กๆนี่หนักมากนะครับนะ ตัวนั้นน่าจะสักโอ้น่าจะยี่สิบโลอยู่นะ หนักมาก โอเคครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมคลิปวิดีโอนะครับ